สำหรับคนที่สั่งเสื้อชุดนิกาตอนนี้เสื้อมาแล้วนะครับผมจะทยอยส่งให้นะครับติดอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้ซองไปรษณีย์ของผมเนี่ยมันหมดครับบางคนเนี่ยก็เลยอาจจะได้ตามกำหนดการก็คือวันที่ 24 นะครับเนี่ยผมไปซื้อซองสำรองมาเนี่ยมันมีแค่ประมาณ 20 กว่าอัน ดังนั้นคนที่เกินไปกว่านั้นน่ะคนที่แบบสั่ง pre-order ช้ามันก็อาจจะได้ประมาณวันที่ 24 นะครับอันนี้ขออภัย แต่ว่าพูดถึงก็ยังตามตารางอยู่นะเพราะปกติผมบอกว่า 14 วันใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยได้วันที่ 19 เนี่ยก็ถือว่าเร็วกว่าปกติอยู่นะโอเคนะมันต้องร้องว่าไงวะเนี่ย Walk on, walk on with hope in your heart, and you will never walk alone. นี่มีเล่นลูกคอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA นะครับ ที่ผมจำเป็นจะต้องร้องเพลง You Never Walk Alone เพราะว่าคุณชาลีเคนตันแกมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ คนเดิมคนที่เคยโชว์แมวของตัวเองให้เราดูนะครับโดยในรอบนี้แก donate มา 2,000 บาทครับ เพื่อที่จะบอกว่าลาก่อนเจเกนคอปส์ ทำไมแฟนลิเวอร์พูลทำไมถึงรวยจังเลยอะ <laughs> แฟนแมนยูไม่เห็นมีมาอย่างนี้เลย ผมอุตส่าห์เชียร์แมนยูไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนอื่นที่ donate มาด้วยก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมไม่ได้พูดออกไปนะครับ นั่นก็คือคุณมินนะครับไม่ใช่คุณมินดิ คุณมิอินนะครับ100 บาทนะครับ แล้วก็คุณมาสนะครับ อีก 100 บาทบอกว่าวูฟแสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยเชียร์วูฟอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หลายคนเข้าใจผิด เพราะคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟกับเดนเวอร์นักเก็ตแข่งกันเพราะว่าผมอัพคลิปไอ้เรื่องของเดนเวอร์กับวูฟเมื่อวานใช่ไหมคือไม่ใช่นะครับ วันนี้เป็นดัลลัสแข่งนะครับ แล้วก็เป็นดัลลัสที่สามารถเข้ารอบไปได้ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มนะครับ ขออีกหนึ่งเรื่องนะการที่เป็นนอกเรื่องนะครับ นั่นก็คือผมเนี่ยเพิ่งไปเชียงใหม่มาพอดีมีคนถามด้วยว่าทำไมคลิปที่แล้วเสียงผมแปลกๆก็คือว่าผมมาเจ็บคอเนี่ยอาการตอนนี้เริ่มดีขึ้นประมาณ 70%แต่ตอนที่ผมไปเชียงใหม่ผมไปกินข้าวขาหมูร้านหนึ่งเว้ยแล้วตอนแรกอ่ะมีผู้หญิงเป็นคนทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมเห็นสายตาแล้วแปลกๆมองหน้าเหมือนผมแบบว่าไอ้นี่ทำไมมันคุ้นๆวะสักพักผมไปนั่งกินเว้ยจนกระทั่งแฟนของเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงที่ตักข้าวขาหมูให้ผมกินเนี่ยแกเดินออกมาแล้วว่าเอ้านี่คุณกำพลหรือเปล่าครับโอ้โหผมดูทุกวันเลยอะไรเงี้ยอ๋อ ผมเข้าใจแล้วนี่แหละท่านผู้ชมนี่คือประสบการณ์ตรงที่ผมได้รับมาจากที่ก่อนหน้านี้ผมพูดมาตลอดว่าเวลาที่ท่านผู้ชมดูใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแม่หรือจะเป็นแฟนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่นั่งอยู่ข้างๆอาจจะต้องแบบดูอะไรไอ้เนี่ยเสียงมันแหลมแหลมดูอะไรนักหนาเนี่ยปิดได้ไหมอะไรเงี้ยนี่ผมเจอตัวจริง <laughs> ประสบการณ์ตรงพี่ผู้ชายคนนี้นะครับถ้าผมจำชื่อผิดผมขออภัยแกบอกผมว่าแกชื่ออาร์มแต่ผมคิดว่าแกน่าจะชื่ออาร์ตหรือเปล่าจนสุดท้ายเมื่อกี้ผมอาบน้ำเอ๊ะหรือว่าแกชื่อโจ <laughs> ผมลืมจดชื่อเอาไว้แต่ผมถ่ายรูปแกไว้คือร้านแกอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลมหานครเชียงใหม่นะครับใครที่สนใจก็ไปกินกันได้นะครับน่าจะอยู่ข้างๆกับร้านเบเกอรี่อะไรสักอย่างนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเอางี้คุณอาร์ตอาร์มโจถ้าสมมุติว่าคุณดูคลิปนี้อยู่สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าร้านชื่ออะไรอยู่ตรงไหนอะไรเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาบอกอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมขออภัยที่ผมอาจจะไม่ชัวร์นะแต่ผมจำได้ว่าแกชื่ออาร์มนะครับแกแบบดีมากอะไรเงี้ยผมก็แบบคุยกันเสร็จปุ๊บก็หวังว่าแกจะให้กินข้าวฟรีสุดท้าย50 บาทครับ <laughs> แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับคือเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เห็นสักทีว่าแฟนของคนที่ดูคลิปผมเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขาก็บอกเนี่ยเห็นทุกวันเลยนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแฟนแกก็สวยด้วยนะครับอันนี้ชมนะชมนะเดี๋ยวมีคอมเมนต์มาบอกผมมาจีบแฟนคุณอาร์มอาโจอีกยากผมอีกแล้วจบแล้วเรื่องนอกเรื่องนะครับในวันนี้ผมขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องของทีมดัลลัสแมฟริกที่ในวันนี้ได้เข้าสู่รอบชิงแชมป์สายสักทีซึ่งถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่านี่ก็ถือเป็นหนึ่งก้าวสำคัญครับที่ทำให้ตัวลูก้าเนี่ยอาจจะเข้าใกล้แชมป์เพราะถ้าตามสถิติตามดูแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าดัลลัสแมฟริกเนี่ยถ้าเข้าแบบนี้มีโอกาสมากๆเลยว่าที่จะได้เข้าสู่รอบชิงอ่ะแล้วผมก็เชียร์ให้ดัลลัสเข้ารอบชิงมากเลยนะผมอ่ะอยากให้ดัลลัสแมฟริกได้แชมป์เพราะอะไรรู้ไหมผมอยากให้ไคลี่ได้แชมป์และผมอยากให้ลูก้าได้แชมป์เพราะถ้าลูก้าได้แชมป์นะจะเป็นการตบหน้าเจสันเททัมเป็นการตบหน้าเดวินบูเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูก้าดอนชิชถือเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มาอยู่ในเกณฑ์ช่วงเดียวกันกับพวกเจสันเททัมพวกนี่แหละพวกเทยังพวกอะไรอย่างเงี้ยคือนี่แหละลูก้าสู้เขาเพื่อนแต่ถามว่าวูฟถ้าพรุ่งนี้เข้านะครับผมรู้สึกว่าวูฟก็อันตรายมากๆแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากให้วูฟหรือเดนเวอร์ได้แชมป์นะผมอยากให้ลูก้าได้แชมป์มากกว่ามันจะได้ผ่านไปมิติใหม่ซะมากกว่าส่วนบอสตันเซลติกตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเต็งนะครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นโอกาสที่จะได้เห็นบอสตันเซลติกเล่นแบบว่าสู้สุดใจสู้สุดฝีมือในสถานการณ์ที่มันคับขันจริงๆเพราะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขาเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะยังห่างชั้นกับตัวบอสตันอยู่ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะมีข่าวนะครับว่าคริสตัปพอร์เซนกิสจะยังไม่สามารถกลับลงมาเล่นได้ในรอบชิงแชมป์สายแต่ว่าน่าจะเป็นเกมแรกๆครับอาจจะเป็นเกมที่1เกมที่2นะครับแล้วก็น่าจะกลับมาเล่นได้ในช่วงกลางของซีรีส์รอบชิงแชมป์สายของฝั่งตะวันออกนะครับตรงนี้ขอตัดทิ้งไปก่อนแต่ขออนุญาตพูดถึงเกมวันนี้คือจริงๆแล้ว OKC ควรจะชนะครับอันนี้พูดกันตามตรงนะครับถ้าดูตามรูปเกมมาตลอดเพราะว่ากว่า 90% ผมใช้คำว่า 90-95% เลยดีกว่าที่เป็นทางด้านของ OKC ที่ขึ้นนำมาตลอดทั้งเกมและพวกเขาเองก็สามารถขึ้นนำได้สูงสุดถึง17แต้มแต่สุดท้ายครับเจอพิษร้ายของไคลี่เออร์วิงและเดริก Lively ตัวไคลี่เออร์วิงในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดได้แค่4แต้มเหงาว่ะไคลี่เออร์วิงไม่ค่อยเฉิดฉายเลยว่ะแล้วความซวยของดัลลัสแมฟริกก็คือตัวเก่งตัวที่เคยทำแต้มอย่าง PJ วอชิงตันเนี่ยดันมีการเสียฟาวเยอะฟาวไป3นั่งเหงาไม่ได้ลงเล่นฝั่งนู้นเขาลันลันลันเชกิลจิสคือเชกิลจิสเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะเก่งผมรู้สึกว่าเชกิลจิสหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นสายข้ามไปอะไรคือวิธีการเล่นอาจจะเป็นการยิง2แต้มนะครับแต่ว่าวิธีการตัดสินใจในการเล่นแต่ละ play ผมรู้สึกว่าเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์เล่นเหมือนสเตฟเคอร์รี่ว่ะเลือกจังหวะช็อตยิงอ่ะแบบคือมันจะมีจังหวะหนึ่งครับที่ลูก้าหรือไคลี่นี่แหละยิง3แต้มลงแล้วทุกคนก็เฮ้ยคือโมเมนตัมมันเทไปทางฝั่งดัลลัสหมดเลยครับแล้วอยู่ดีเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์ก็วิ่งมาแล้วก็รีบยิง3แต้มเพื่อที่จะดับเสียงเชียร์ของดัลลัสแมฟริกแบบทันควันอ่ะคือจังหวะแบบนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นครับส่วนใหญ่ที่เห็นอ่ะจะเป็นตัวสเตฟเคอร์รี่นี่แหละคือเลือกจังหวะช็อตที่แบบเป็นแต้มเหมือนกันนะแต่มีแบบเป็น matter ทางใจอ่ะรู้ว่าจังหวะไหนที่ต้องเล่นเอาเร็วเอาช้าเอาชัวร์มันต่างกันแล้วในวันนี้ SGA คือแบบในช็อตสำคัญนะครับเขาเลือก shot selection ได้ถูกหมดเลยแล้วก็ทำได้เกือบหมดเลยโอเคบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วลูกที่บล็อกสุดท้ายล่ะลูกที่ไปป้องกันสุดท้ายถ้าพูดกันตามตรงอ่ะคือในตอนนั้น PJ วอชิงตันกำลังใจมาแล้วทีมดัลลัสแมฟริกเองก็ใจมาด้วยครับเพราะว่าทั้งทีมอ่ะยิง3แต้มลงรัวๆเลยคือเปอร์เซ็นต์ field goal 50%นะครับ อันนี้เฉพาะ quarter 4นะยิง 3 แต้มลง 50%ดังนั้นในลูกสุดท้ายอ่ะมันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณแหละครับว่าจะเป็นจะต้องไปป้องกัน ซึ่งถามว่าตัดสินใจป้องกันนะถูกไหมถูกครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าป้องกันแบบเนี้ยถ้าเป็นคนที่ระแวดระวังกว่านี้ถ้าเป็นพวกเลบรอนเจมส์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ป้องกันแบบเข้าไปโถมตัวเข้าใกล้แบบนี้ คือจะไม่ตัดสินใจบล็อกครับจะตัดสินใจจะบีบให้มากที่สุดเข้าใกล้มากที่สุด แล้วก็อย่าชนก็พอ ซึ่งตรงนี้ตัวเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์เองก็ออกมาพูดนะครับว่าเขาเองรู้สึกเสียใจไม่น่าไปบล็อกเลย น่าจะป้องกันให้ใกล้ๆก็พอ เพราะก่อนหน้านี้ในทีมก็พูดกันแล้วว่า อันนี้ไม่ใช่พูดกันเฉพาะในรอบเพลย์ออฟนะครับพูดกันมาตลอดทั้งฤดูกาลเลยว่าเวลาจังหวะบีบจังหวะสำคัญอะไรแบบนี้ขอแค่อย่าเสียฟาวล์ลองวัดใจไปเลยก็ได้ แล้วตัวเชกิลจิสก็บอกว่าถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะไม่ไปบล็อกลูกนั้น เขาจะแค่กดดันให้ PJ วอชิงตันเนี่ยชูตยากเฉยๆแล้วก็วัดใจไปเลยว่าเนี่ยลงหรือไม่ลงแบบนั้นน่ะน่าจะดีกว่า ซึ่งตอนนี้พอผลมันเป็นออกมาแบบนี้เขารู้สึกว่าแบบเสียดายมากๆอ่ะเสียใจอ่ะน่าจะนอนไม่หลับเลยแหละไอ้ลูกบล็อกตัวนั้นน่าจะติดตาตึงใจเขาไปอีกนาน แล้วถามว่าเอ๊ะลูกนี้มันฟาวได้ยังไง บางคนบอกว่ามันไม่น่าฟาวนะ ก็ต้องบอกนะครับว่าจังหวะชูตของ PJ วอชิงตันอ่ะบอลมันยังอยู่ในมืออยู่ครับจังหวะแรกเหมือนกับว่า SGA ไปตบบอลก่อนใช่ไหมแล้วพอตบบอลเสร็จปุ๊บแล้วมันแฉลบมาโดนมือ ตอนแรกก็บอกว่าเอ้ยโดนบอลก่อนนะเว้ยอะไรเงี้ยซึ่งทางกรรมการเนี่ยก็บอกว่ากรณีที่สมมติไปบล็อกแล้วโดนบอลก่อนแล้วค่อยมาโดนมือ ถ้าสมมติว่าคนชูตปล่อยบอลออกไปแล้ว คือบอลออกจากมือไปแล้วอ่ะแล้วบล็อกก่อนแล้วไปบล็อกบอลก่อนแล้วมือแฉลบมาโดนแขนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ฟาวนะครับอย่างเงี้ยไม่ฟาวแต่ถ้าสมมุติว่าบอลยังอยู่ในมืออยู่แล้วตีเสร็จปุ๊บแล้วแฉลบมาโดนแขนอย่างเงี้ยฟาวยังอยู่ใน motion ของการชูตดังนั้นอันนี้คือความแตกต่างที่อยากมาอธิบายให้ฟังอันนี้เป็นการอธิบายในส่วนของการฟาวนะครับที่โทนี่บราเดอร์นะครับกรรมการในสนามเนี่ยแกเป็นคนอธิบายให้ฟัง ในขณะที่ตัวลูก้าโดนชิชในวันนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถทำ triple double 29 แต้ม 10 rebound 10 assist ได้เนี่ยตัวเขาก็บอกว่าที่ชนะในวันนี้ไม่ใช่เพราะเขาเลยครับเขาให้เครดิตไคลี่เออร์วิงเป็นอย่างมากเลย เพราะจริงๆ ถ้าเราไปดูตามสถิติเนี่ยวันนี้ลูก้าเนี่ยเสีย turnover เยอะมากนะครับเกือบทำ quadruple double ได้แล้วคือเสีย turnover ไปทั้งหมด 7 ครั้ง แต่ตอนพักครึ่งครับตอนที่ทีมกำลังตามอยู่ประมาณ 10 แต้มเนี่ยตัวไคลี่เออร์วิงเป็น voice leader ของทีมเลยในห้อง locker room เขาเป็นคนพูดปลุกใจทำให้ทุกคนยังอยู่ในสถานะ positive ได้ไม่เครียดจนเกินไปให้รู้ว่าเฮ้ยเรายังมีความหวังนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเราทำได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตัวลูก้าก็แบบโอ้ว้าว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 นี่แหละ the leader ของเราให้เครดิตไคลี่เออร์วิงแบบเต็มที่เลยครับพอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยตัวไคลี่เออร์วิงเองก็สามารถที่จะสร้างผลงานให้กับทีมได้คืออย่างที่ผมบอกไปแหละครับก็2คนเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันอยู่แล้วอยู่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยไคลี่เออร์วิงมีเพียงแค่ 4 แต้มนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาเก็บไปทั้งหมด 18 แต้มแต่ถามว่าไคลี่เออร์วิงเป็นจุดสำคัญเลยไหมที่ทำให้ทีมมันชนะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนที่ทำให้ทีมตีเสมอซะมากกว่าครับไคลี่เออร์วิงมายิง 3 แต้มลงติดๆในช่วงที่แบบว่าโอ้โหต้องตามต้องตาม แล้วก็ลูกที่ฝั่งที่ OKC ยิง 3 แต้มลงไคลี่ก็วิ่งมา 3 แต้มซัดคืนเหมือนกันคือเป็นจังหวะที่แบบโอ้โหเรียกแบบโมเมนตัมมาเฮ้ยไคลี่ว่ะแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆครับมันเป็นช่วงเวลาประมาณช่วงท้าย quarter 3แต่พอเข้าสู่ช่วง quarter 4คนที่พาทีมชนะที่สร้างความแตกต่างได้เลยจริงๆเนี่ยคือ PJ วอชิงตันที่ลงมาในสนามแล้วก็แบบ โอ้โห มิติในการเล่นของ Dallas Mavericks คือเพิ่มมากขึ้นเลย และความขยันของไอเด็กหนุ่ม rookie เดริกไลฟ์ลีที่ถึงแม้ว่าจะวัยเพียงแค่ 20 ปี เขาก็สามารถเล่นในรอบเพลย์ออฟได้อย่างเฉิดฉายบางคนไม่รู้ว่าเป็น rookie บอกโอ้ย เล่นได้เล่นดีนะ ตกใจเลยเป็น rookie เหรอวะจริงเหรอ rookie จริงปะเนี่ย คือถึงแม้ว่าในตลอดทั้งเกมจะชู้ตไม่แม่น แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วง quarter 4ครับ Lively เก็บได้ 3 ลง 3 ยิง 3 ลูกไม่พลาดทั้งหมด แล้วก็สามารถเก็บลูกโทษในจังหวะที่สำคัญได้ ดังนั้น Lively เนี่ยคือบางคนบอกว่าเป็นตัวแบกเลยแต่จริงๆ Lively ไม่ได้แบกขนาดนั้น แค่ตอน quarter 4มันเด่นมากๆเท่านั้นเองครับและเรื่องราวของเดริก Lively เนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ตอนที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยมีคนบอกว่าจริงๆแล้ว OKC เนี่ยคือคนที่ draft เดริก Lively เข้ามาในทีม แต่พอผมไปค้นดูดีๆ อ๋อ ไม่ใช่ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยทีม Dallas Mavericks อยากได้เดริก Lively ครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่ draft ปี 2023 นะครับเดริก Lively เนี่ยไปซ้อมเล่นกับทีม Dallas Mavericks แล้ว โอ้โห Dallas Mavericks ชอบมากจะ draft และ Dallas Mavericks มี draft อันดับที่ 10 พอดี แต่ทีเนี้ยมีปัญหาตรงที่พวกเขาเนี่ยอยากจะเอาเดวิดเบอร์ตานออกจากทีม ก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ยยังไงดีนะ สุดท้ายไปคุยกับทีม OKC ครับ OKC เนี่ยมีสิทธิ์ draft อันดับที่ 12 แล้ว OKC ก็อยากได้ผู้เล่นที่ชื่อว่าคาร์ลอสวอลเลสมา ก็เลยไปทำการคุยกันครับว่าเออเนี่ย Dallas Mavericks เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเบอร์ตานเนี่ยมารับผิดชอบเรื่อง salary มาจัดการเบอร์ตานเอง นายเนี่ยมาแลกสิทธิ์ draft กับเราไหมตัว Dallas Mavericks ก็บอกเออเออก็ได้นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้ตัว Lively มาเหมือนเดิมแล้วก็ได้จัดการเอาเบอร์ตานออกไปด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นการงงๆครับเป็นการเทรดงงๆเพราะว่าถ้าหากว่าเราดูตามตัวหนังสือเฉยๆบางคนก็จะงงครับว่าเอ้ยเทรดทำไมวะเพราะในการเทรดนะครับมันขึ้นว่าเดวิดเบอร์ตานบวกกับสิทธิ์ draft อันดับที่ 10นะครับของ Dallas Mavericks ไปให้กับทีม OKC ซึ่ง OKC อ่ะให้แลกคืนมาคือสิทธิ์ draft อันดับที่ 12 คือแบบเอางงให้ทั้งผู้เล่นให้ทั้งสิทธิ์ draft ที่ดีกว่าไปให้ OKC แล้ว OKC ให้ 12 มาได้อะไรวะ นี่แหละอันนี้คือความซับซ้อนที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมงงให้พิมพ์ถามนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาตอบเพิ่มเอง <laughs> แล้วทีเนี้ยเดริก Lively เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันมากๆ เป็นคนที่ใจสู้ ซึ่งไอความใจสู้ตรงเนี้ยมีพื้นฐานมาจากคุณแม่ของเขา แล้วก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับ เพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคุณแม่ของเขาเพิ่งเสียไปด้วยโรคของมะเร็ง แล้วที่ผมบอกว่าเขาเป็นเด็กใจสู้เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะถูก draft เข้าสู่ NBA เนี่ยคุณแม่เขาก็มีประวัติเรื่องของการเป็นโรคมะเร็งมาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาสู้มาตลอดเขาสู้เพื่อลูก คุณแม่เคยให้คำสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าที่เขาสู้แบบไม่ยอมแบบยังสู้กับมะเร็งแบบทำทุกทางเนี่ยก็เพื่อที่จะอยากจะเห็นลูกเนี่ย draft เข้าสู่ NBA แล้วก็ช่วย support ลูกทุกอย่างเพื่อให้ลูกเนี่ยได้ทำตามฝัน ซึ่งตรงนี้เดริก Lively เองก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่ทำครับดังนั้นเนี่ยเดริก Lively เนี่ยช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็กยังไม่เข้าสู่ NBA เนี่ยเขาก็ไปวิ่งไปโรงเรียนไปทำงานพาร์ทไทม์หรือแบบไปซ้อมบาสเสร็จก็ต้องวิ่งกลับมาดูแลแม่ที่แบบกำลังป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบทั้งสองคนอ่ะคือช่วยกันสู้คือช่วยกันและกัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับเดริก Lively เนี่ยคุณแม่จึงมีความสำคัญมากจนกระทั่งเขา draft เข้าสู่ NBA ปกติแล้วเนี่ยเหมือนที่เราทราบกันดีเนาะว่าวัฒนธรรมของฝรั่งอ่ะเวลาที่แบบเด็กโตแล้วอายุเกิน 18 แล้วมีเงินมีทองเขาก็จะแยกกันอยู่ แต่ว่าเดริก Lively เนี่ยก็แบบให้คุณแม่ย้ายมาอยู่กับตัวเอง ซึ่งตัวเดริกไลฟลีเคยให้การสัมภาษณ์นะครับว่ามันก็น่าอายแล้วก็หลายคนก็คงไม่อยากจะอยู่กับแม่หรอกเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็อายุ 20 แล้วไม่มีใครอยากอยู่กับแม่หรอกแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่สำคัญกับผมมากแล้วการมีแม่อยู่ด้วยมันก็ดีเพราะว่าไม่ว่าเธอจะทำกับข้าวให้เก็บกวาดซื้อถูอะไรให้อะไรเงี้ยได้อยู่ดูแลแม่เอามึงจะหลอกใช้แม่เนี่ยได้อยู่กับแม่ก็โอเคไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไงก็ตามผมอยากอยู่กับแม่แล้วตัวแม่เองก็บอกว่าก็พร้อมยินดี support นะครับซึ่งการให้คำสัมภาษณ์เนี่ยเพิ่งเป็นการให้คำสัมภาษณ์เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วเองครับเพราะว่าเดริกไลฟลีเนี่ยคือเขาไปสัมภาษณ์เพราะว่าเล่นได้โดดเด่นเป็นผู้เล่นที่แบบว่าโอ้ต้องบอกว่าเฉิดฉายอยู่พอสมควรนะครับมาเล่นกับดัลลัสแมฟริกมันน่าเศร้าใจที่ก่อนจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแบบคุณแม่ดันมาเสียไปแบบนี้มันก็เลยเศร้าๆหน่อยแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเดริกไลฟลีได้พูดถึงคุณแม่อย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามด้วยประวัติแบบนี้ด้วย mindset แบบนี้เนี่ยตัวเดริกไลฟลีน่าจะไปได้ไกลครับอันนี้โดยส่วนตัวผมนะเพราะผมรู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้มันเล่นขยันแบบขยันแบบไม่กลัวอะไรเลยอะเนาะถึงแม้ว่าจะชูตไม่ค่อยลงก็ตามซึ่งเอาจริงก่อนหน้านี้นะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณเนี่ยมันเป็นคำถามอยู่ในเว็บของ Reddit นะครับเป็นเหมือนพันทิปของฝั่งอเมริกาอันนี้เป็นคำถามเมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะครับก็คือเหมือนเป็นแบบคนที่ชื่อว่า Thunder ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็น head ใหญ่เป็นแฟนคลับของทีม OKC ก็บอกว่าเนี่ยทำไมทีม OKC ถึง give up ให้กับ Dereck Lively ก็คือแบบทำไมถึงไม่เลือก Dereck Lively เข้ามาในทีมก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยไอตัว Wallace มันมีชื่อที่ดีกว่าแล้วเขาก็ตกลงกันแล้วว่าจะ trade นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่เป็นกระทู้ที่เกิดมาเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับแต่ล่าสุดครับมีคนเข้าไปตอบกระทู้นี้รัวๆเลยคือหลังจากที่ทีม OKC แพ้กับ Dallas Mavericks ในวันนี้เนี่ยประมาณ 5 นาที 6 นาทีที่แล้วแบบมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเป็นยังไงกูมาจากอนาคตเห็นไหมล่ะว่าเดริกไลฟลีมันเก่ง <laughs> เล่นดีกว่าไอ้วอลเลสอีกอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมาถมถุยกันนั่นแหละผมโอ้ยนี่ขนาดกระทู้เมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับผมอ่านแล้วก็แบบตลกดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีข้อมูลหลายอย่างที่สำคัญนะครับว่าจริงๆแล้ว OKC น่ะไม่ได้อยากได้ไลฟลีนั่นแหละเป็น Dallas Mavericks ที่อยากได้แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เนี่ยยังมีเรื่องของเจสันคิดครับตรงนี้เป็นประโยคเด็ดสำคัญนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูก้าดอนชิชในวันนี้คือเล่นได้ดีนั่นแหละโดย overall แล้วก็โอเคเขาคือ the best player in the world คนหนึ่งเลยแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปในตอนนี้ก็คือตัวลูก้าไม่ได้เล่นคนเดียวอีกต่อไปแล้วทีมนี้ไม่ได้เป็นทีมที่สร้างโดยที่เอาองค์ประกอบมาประกอบใส่ลูก้าอย่างเดียวเหมือนที่ทุกคนพูดกันแต่นี่คือทีมที่เป็นทีมจริงๆผมจะบอกได้เลยนะว่าผู้ชายคนเดียวคนคนเดียวไม่สามารถพาคุณไปได้ไกลแบบพาไปสู่รอบชิงแชมป์อะไรได้หรอกแต่ว่าถ้าเป็นทีมสามารถมาได้ไกลได้อย่างแน่นอนและเนี่ยคือสิ่งที่ลูก้ากำลังสัมผัสอยู่ครับคือเขามีทีมที่เป็นทีมจริงๆลูก้าคือส่วนหนึ่งของทีมไม่ใช่ทีมมาเป็นส่วนหนึ่งของลูก้าแบบที่เคยเป็นนี่อันเนี้ยเราก็เลยเห็นเลยครับว่าว่าลูก้าใช่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นแกนหลักของทีมก็จริงแต่ว่าคนอื่นแต่ละคนอ่ะทุกคนอ่ะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีหมดเลยโดยเฉพาะกับไคลี่เออร์วิงที่มาเป็น voice leader นะครับในช่วงแบบ locker room ที่ต้องพูดต้องอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่แข่งเสร็จอ่ะเพื่อนร่วมทีมยังบอกยังแบบให้เกียรติไคลี่เออร์วิงเลยว่าเนี่ยไคลี่เออร์วิงช่วยมาแบบพูด speech หน่อยได้ไหมในฐานะที่นายเป็น leader ซึ่งลูก้าก็โอเคไคลี่เป็น leader ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แข่งแย่งชิงกันเนี่ยคือความเป็นทีมที่แบบเป็นทีมจริงๆครับแบบแบ่งหน้าที่กันชัดเจนซึ่งตัวไคลี่เออร์วิงก็บอกว่าผมเนี่ยพยายามที่จะเก็บอารมณ์เอาไว้ไม่ร้องไห้นะแต่ว่าซีรีส์เนี่ย ยอมรับเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ยากมากโคตรเหนื่อยเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าผมยินดีมากเลยนะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ทีมเนี้ยเพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อีกประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับตัวไคลี่เออร์วิงเคยออกมาให้คำสัมภาษณ์นะครับว่าผมเองไม่เคยแน่ใจหรอกว่าทีมนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน ตอนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่กับ Dallas Mavericks ผมไม่ชัวร์เลยว่าเราจะเล่นด้วยกันได้ดีไหม แต่ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนอ่ะกำลังเข้ากันได้ดีกำลังเล่นไปในทิศทางเดียวกันและมันดีมาก และผมรู้สึกโชคดีจริงๆที่ได้มาอยู่ทีมนี้ อันนี้คือที่ไคลี่เออร์วิงเคยให้คำสัมภาษณ์นะครับก่อนหน้านี้ 3-4 เดือนและย้อนมาที่ปัจจุบัน ในวันนี้ตัวลูก้าบอกว่าทุกคนน่ะนอกจากมีความสามารถแล้ว แต่ยังมีความรักให้กับกันและกันมีความเชื่อใจกัน แล้วก็เสียสละเพื่อกันและกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเราชนะในตอนนี้ และผมก็เชื่อว่าทีมเนี้ยน่าจะไปได้อีกไกล มันยังสามารถไปได้อีก มันยังไปต่อได้อีก เพราะอย่าลืมนะครับว่า PJ วอชิงตันกับแดนนี่กราฟอร์ดเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาอยู่ Dallas Mavericks ในฤดูกาลนี้ ดังนั้นเนี่ยทีม Dallas Mavericks ในชุดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ในอนาคตเนี่ยโอ้โห ก็มีโอกาสสร้าง dynasty ได้เหมือนกัน แต่แค่จะยังอยู่ได้อยู่รอดจนครบหรือเปล่า เพราะว่ามาร์คคิวแบนเนี่ยชอบ trade เอาตัวเก่งๆออกไป <laughs> อันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังส่วนทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตกับตัวแอนท์แมนพรุ่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับทางด้านของไมค์มาโลนเนี่ยโค้ชของทีมเดนเวอร์นักเก็ตออกมาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้อาการเจ็บศอกของเมเร่เนี่ยรู้สึกว่าจะดีขึ้นมากแล้วน่าจะหายดีโอเค แล้วก็ตอนนี้เมเร่รู้สึกหิวกระหายมาก อยากจะลงไปแข่งเป็นอย่างมาก เหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวาน และตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินคือหิวขนาดนั้น <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะ he so hungry นะก็พูดอย่างนี้จริงๆเลย แล้วก็ตัวแอนท์แมนก็บอกว่าทีมของเขาเนี่ยดีพอ we are great team นะครับพร้อมเจอสุดท้ายพรุ่งนี้7โมงเช้าเจอกัน